พูดถึงวลีที่บอกว่าสะบัดต่อไม่รอแล้วนะนึกถึงใคร
โอ้โฮ คุณแม่สิตางสิคะแหมพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองตอนนี้
ล่ะฮะ แล้ววลีเด็ดวลีที่สองก็คือส้มหยุด
อ๋อ
นี่ใครฮะ
ก็คุณแม่สิตางเนี่ยแหละค่ะโอ้โฮ
ตอนนี้ฮะคุณแม่สิตางเนี่ยตอนกลายเป็นเน็ตไอดอลกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งนะฮะแล้วก็ใน่โลก
ฮิตมากๆเออ ใช
TikTok เนี่ยคนเอาไปโอ้โห cover
โอ้โฮ cover กันเพียบอืม
เยอะแยะมากมายจนล่าสุดขนาดนี้ครับแม้กระทั่งภาพวาดเนี่ยในฝาผนังโบสถ์
ค่ะ เออ
ก็ยังมีรูปคุณแม่สีตางกับส้มหยุดด้วยฮะ เรื่องราวนี้ครับไปเกิดขึ้นที่จังหวัดอุทัยธานีครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับเป็นภาพฮือฮาบนโลกโซเชียลครับมีการแชร์ภาพวาดฝาผนังภายในอุโบสถวัดหนองเต่าตำบลอุทัยเก่าอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีครับหลังจากศิลปินเจ้าของ Facebook ครับที่ใช้ชื่อว่าอาติพัฒน์บายจรัญนภัฒน์มีการโพสต์ภาพวาดพระพุทธเจ้าเปิด3โลกนะฮะเปิด3โลกก็คือนรกสวรรค์แล้วก็โลกมนุษย์เนี่ยนะฮะมีแม่สีตางบัวทองเจ้าของวลีเด็ดสะบัดต่อไม่รอแล้วนะแล้วก็แบบสะบัดผมเนี่ยสะบัดซ้ายขวาหมุนไปหมุนมานะฮะ
ค่ะ อืม อา ค่ะ
แล้วก็อีกวลีเด็ดที่กำลังฮอตฮิตในขณะนี้ก็คือส้มหยุด
เออ ค่ะ
หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
เออ
นี่เป็นภาพที่อยู่ในฝาผนังโบสถ์ณขณะนี้นะครับซึ่งหลังจากภาพดังกล่าวมีการเผยแพร่ออกไปครับมีหลายคนเข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แซวว่าวาดได้เหมือนมากนะครับงานนี้จะต้องเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ทุกคนต้องจดจำแม่สีตางอีก
อืม
30-50 ปีข้างหน้า
ค่ะ
ย้อนกลับมาดูฮะจะได้ดูว่านี่คือยุคที่แม่สีตาง
เออ มีเรื่องราวอะไรเกิดเออ
ปังมาก ปังสุดๆนะฮะ นอกจากนี้ครับยังมีภาพที่น่าคล้ายเน็ตไอดอลอีกหลายคนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหนูรัตนัทนิสาหมวยโซฮอตแล้วก็ฟิล์มมิสทิฟฟานี่ฮะก็อยู่ในกลุ่มภาพนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ภาพแบบนี้มีการแชร์เยอะทีมข่าวก็เลยขอไปตรวจสอบหน่อยสิก็ลงพื้นที่ไปพบกับคุณจรัญณภัทรแก้วอุ่มอายุ
อืม ค่ะ
30 ปีครับเป็นศิลปินฮะที่วาดภาพฝาผนังบอกแบบนี้ครับ กลุ่มคนในภาพนี่นะฮะมารอรับเสด็จพระพุทธเจ้าตามพุทธประวัติครับและได้ซ่อนภาพของแม่สีตางเนี่ยพร้อมผลส้มเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะ
อา
นี่เหมือนกำลังเก็บก้มนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเป็นตำนานส้มหยุดที่โด่งดังในขนาดนี้นะครับคือต้องการบ่งบอกหรือว่าแสดงว่าเนี่ย แม่สีตางเนี่ยอยู่ในยุคสมัยไหน
อืม
ซึ่งภาพดังกล่าวนี้ตัวเองวาดเนี่ยบอกแบบนี้เลยครับไม่ได้มีการลบหลู่นะฮะหรือว่าเจตนาลบหลู่ทำให้บิดเบือนพุทธประวัติแต่อย่างใดครับวาดภาพด้วยเจตนาดีครับไม่มีนัยยะอื่นๆใดแอบแฝงครับไปฟังเสียงนี่กันหน่อยครับ
ก็จริงๆแล้วภาพนี้ไม่ได้แฝงอะไรเลย ก็คือเขียนแบบง่ายๆ คือด้วยความว่าเราเป็นคนที่ปลื้มนะครับปลื้มแม่สีตาง เพราะว่าในความเป็นกลุ่ม LGBT หรือกลุ่มเพศที่3ด้วยกันเราเห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของแม่เนี่ย แล้วเรารู้สึกชอบแม่เป็นคนที่แบบว่าไม่แคร์กระแสใดๆใดๆอะไรเงี้ยแล้วจังหวะที่ได้มีโอกาสมาวาดภาพผนังที่โบสถ์ของวัด หนองเต่านะคะก็เลยแล้วมันก็สอดคล้องช่วงจังหวะเวลาที่แม่สีตางกำลังมีชื่อเสียงในเรื่องของส้มหยุดพอดีด้วย ก็เลยเอาแม่ลงไปบันทึกไว้เป็นบนฝาผนังเลย ก็ด้วยความชอบด้วยแล้วก็จังหวะนั้นเป็นกระแสซึ่งเราอยากให้ คนจดจำเรื่องราวของเราได้ว่าเราในขณะ ที่เราเป็นศิลปินที่คนเขียนเนี่ย เมื่อเวลาที่ผ่านไปใครมาเห็นเขาจะได้รู้ว่านี่คือยุคหนึ่งของแม่สีตางที่มีวลีเด็ดนะคะว่าเป็นเรื่องของสามารถสั่งส้มให้หยุดได้ให้ใน
ก็ยืนยันแบบนี้ไม่ได้เจตนาหรือว่าบิดเบือนในพุทธประวัติแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าในมุมของเจ้าวาดวัดหนองเต่าครับพระครูพระอธิการสมชายก็บอกแบบนี้เหมือนกันนะครับบอกว่าอุโบสถแห่งนี้ฮะมีอายุเกือบ100
อ๋อ ค่ะ
ปีนะทรุดโทรมลงมากไปตามกาลเวลาครับก็เลยบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่แล้วก็จ้างศิลปินมาวาดภาพโดยศิลปินเป็นผู้ลงรายละเอียดว่าจะสอดแทรกอะไรเพิ่มเติมภาพที่เป็นข่าวก็ไม่รู้จักครับเพราะว่าอาตมาก็ไม่ได้เล่นโซเชียลนะมารู้ตอนที่เป็นข่าวดังแบบนี้แต่ว่าในมุมมองของอาตมาก็มองแบบนี้นะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับกรรมการวัดก็ดีชาวบ้านก็มีความเห็นแบบเดียวกับอาตมานะครับ
อา อืม
แถมยังทำให้ภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นที่รู้จักของผู้คนไปด้วย
วัดดังไปด้วย
แต่ว่าล่าสุดครับสำนักพระพุทธศาสนาครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพวาดดังกล่าวแล้วพร้อมบอกแบบนี้นะครับว่าภาพดังกล่าวเนี่ยอาจจะดูไม่เหมาะสมนะ
อืม ค่ะ อืม
อาจจะเป็นการบิดเบือนการเฝ้ารับเสด็จพระพุทธเจ้าเอาแบบนี้ละกันครับให้แก้ภาพแม่สีตางละกันจากที่จะก้มเก็บส้มเนี่ยให้เอาเป็นพนมมือไหว้พระดีกว่าจะดูเหมาะสมนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อา อา อันนี้เรื่องนี้มันสองมุมไงบางคนก็มองว่าจิตรกรรมฝาผนังบนพระอุโบสถเนี่ยมันก็สะท้อนวิถีชีวิตคนยุคนั้นไงอะก็ว่ากันไปเพื่อความสบายใจนะคะ
ครับ ครับ แต่วาดเหมือนมากเลยแม่สีตางเนี่ย